อย่าหาพร้อมกันอย่าหาพร้อมกัน
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่รู้กลิ่นใครเป็นกลิ่นใครเลย
อ๋อ
Super combo set
ใช่ใช้ตัวสีส้มด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ กิฟซิกิฟซิ กิฟซิ
ตังบอกว่าตังขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บ ไปเลย ก็ไปดิลูกไปฉี่ดิไปไปอือนู่นไป ฝนตกล่ะ ไปอือตรงนู้นไป ไปเลย ไม่เอาตรงนี้ตังไม่เอาไปนู่น
ตกแล้วพ่อมันเปียก
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเช็ดตัวได้ Good girl Good girl ช่วงเวลาเย็นๆของทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาข้าวให้กินล้างบ้านปัดกวาดเช็ดถู แล้วก็พวกเขาก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำเขาเองซึ่งอยู่ตรงนู้นห้องน้ำแล้วผมก็ตามไปล้าง ตามไปเก็บ ตามไปเช็ด ตังพอแล้วนะลูกน้ำน่ะ ที่รักเช็ดตูดตังด้วย
เพื่อ
นี่แหละครับถ้าผมถ่ายก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าแฟนผมถ่ายมันหน้าที่ตรงนั้นก็เป็นของผม ก็อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆของทุกวัน
ผมทั้งถ่ายแล้วผมก็รับหน้าที่เช็ดอึด้วย
เออใช่ถูกต้อง ไอ้นี่ก็รับหน้าที่เฝ้าพ่ออย่างเดียวไม่ว่าพ่อไปไหนก็จะอยู่ตรงนั้นนะไอเวนเนี่ย โอเคเช็ดปากตังด้วย เราก็ลาไปแค่นี้สำหรับ ช่วงหัวค่ำของทุกวัน